พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมโรมบทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบหกถึงสิบแปด บันทึกว่า จงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อย่าใฝ่สูง แต่จงถ่อมใจลง ยอมทำการต่ำ อย่าถือว่าตัวฉลาด อย่าทำชั่วตอบแทนชั่ว แก่ผู้หนึ่งผู้ใดเลย แต่จงมุ่งกระทำสิ่งที่ใครๆก็เห็นว่าดี ถ้าเป็นได้ คือเท่าที่เรื่องขึ้นอยู่กับท่าน จงอยู่อย่างสงบสุขกับทุกคนข้อคิดจากพระวจนะ หลักการสร้างความสงบสุข หนึ่ง รักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน รักษาความเป็นเอกภาพ แม้ในความเห็นต่างก็ตาม สอง ไม่ใฝ่สูง ไม่คิดว่าตนเองฉลาดเหนือใคร เรียนรู้ที่จะถ่อมใจ และรู้จักให้เกียรติผู้อื่น สาม อย่าทำชั่วตอบแทนใคร แต่จงทำในสิ่งที่ดีตอบแทนทุกคน สี่ ตั้งใจที่จะอยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน และในทุกสถานการณ์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ